และก็เฮงๆตลอดทั้งปีค่ะ หลังจากนี้นะคะจะมีการแสดงบนเวทีนะคะ ซึ่งก็จะเป็นวงดนตรีค่ะที่จะมามอบเสียงเพลงนะคะ ให้ทุกท่านค่ะ ได้เดินเที่ยวชมในงานตรุษจีนมุกครั้งที่สามกันอย่างเพลิดเพลินค่ะ ค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะ ท่านกงสุลค่ะ พร้อมกับนายกเหล่ากาชาดของเราได้มอบส้มให้กับประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะท่านจะเดินทางไป เข้าสู่พิธีไหว้ศาลมูลนิธินะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ขบวนเชิดสิงโตของเราก็ได้ตั้งขบวนรอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ